ว้าใช่ดิใช่ดิใช่ดิเฮ้ยหยุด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 เฮ้ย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 ใช่ดิเฮ้ยว้าห้าร้อยสี่สิบเอ็ดห้าร้อยสี่สิบเอ็ดว้าเฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริงเฮ้ยชิคนลุกของจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอชิบหายของจริงว้าใช่ดิใช่ดิเชียร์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 ของจริงเฮ้อของจริงเว้ยของจริงโอ้ my god ของจริงกูกำลังร้องเพลงเลยชิบหายสะดุ้งของจริงเฮ้ออู้ขนลุกไอชิบหายขนลุกของแท้ชีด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 ไม่ถามมาเว้ยห้าร้อยสี่สิบเอ็ดไม่มีอะไรมากครับไปเลยเฮ้อใช่ดีเฮ้ยเชี่ยขนลุกของจริงเฮ้ยจะร้องไห้ของจริงโอ้ my god เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวของจริงไม่โม้ไว้เฮ้อแคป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 ด่วนแคปด่วนชีดชีดแคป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 ไว้แคปไว้แคปไว้แคปไว้ว้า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  Absolute Cinema ของแท้ว้าว้า ว้า ไปเลยไม่ต้องพูดมาก Master Ball เย้ เย้ โอ้โห หนึ่งปี ของแท้เว้ย ว้า ว้า โอ้ my god โอ้ my god ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด